สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะคุณยายกำลังทำแกงขี้เหล็กให้ทานนะคะ หลังจากที่ตอนเช้าคุณยายทำแกงบอนให้แล้ว ยายบอกว่าแบบมาทีไรเหนื่อยทุกทีเลย <laughs> นี่นะคะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ อันนี้ยายผัดใส่น้ำตับใช่ไหมคะ
ไส้กรอก
อ่าไส้กรอกนะคะไส้กรอกอีสาน แต่ว่าบ้านเราเรียกน้ำตับหมู
หมู ตับหมู
อืม อันนี้ก็เป็นขี้เหล็กที่ว่า
เรียกก็ต้น
เคี่ยวแล้ว ขี้เหล็กสดๆ เอามาเอามาต้มเขาเรียกว่าเคี่ยวนะคะ ให้ให้จืดเนาะแม่เนาะ
อืม
อ่าพอเคี่ยวเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ย
ผม
เราก็เอาน้ำออก เอาแต่แกงขี้เหล็ก เอาแต่ขี้เหล็กมา แล้วก็ ปั้นออกมา เอาแต่เอาแต่เนื้อขี้เหล็ก อันนี้ก็คือยายจะใส่ ใส่ไส้กรอกไปแล้ว จริงๆเราจะมีแกงใส่กากหมูด้วยเนาะแม่เนาะ
อันนี้เดี๋ยวนี้จับหมู
แม่นี่ไม่ต้องใส่น้ำหรอ
ใส่
อ่า เดี๋ยวใส่กะทินะคะ
ใส่น้ำยานาง
อืม
ยานางก็ตำแล้วได้แล้ว
อ๋อยายตำยายตำใส่ อ่า ใส่ตำยะนางละ
กะทิน้ำพัดได้แล้ว
อืม อันนี้ยายแกงขี้เหล็กนะคะ ใส่กะทิ นี่กะทิให้พี่นัทไปซื้อมาเมื่อเช้านี้ อืม ใส่กะทิ นี่ค่ะ <laughs> นี่นะคะ แกงขี้เหล็กค่ะ เพราะว่าเราจะแกงแล้วก็ให้ยายแกงแล้วก็เอาไปกินที่กรุงเทพด้วย
ถึงหม้อดำ อยากใส่ปืนหมองไม่ต้องดำ
<laughs> ยายใช้ฟืนนะคะ ก็คือใช้ถ่านก็มีเป็นบางครั้งแต่ว่าจะ
ถามได้
ใช้ฟืนเยอะกว่าอันนี้
น้ำน้ำยานาง
น้ำยะนางนะคะ ใส่น้ำยะนางเข้าไป ค่ะ นี่นะคะ อันนี้ยายกำลังแกงขี้เหล็กให้ แล้วห่อไปกินกรุงเทพนะคะ
ทำไมกัน
พอ พอดี อันนี้ก็คือยายก็ต้องตำพริกแกงก่อน
ตำเตรียมไว้
นะคะ เตรียมไว้นะคะ
ตำยานางตำที่เล็ก
ตำขี้เหล็ก ตำขี้เหล็กด้วยใช่ไหมแม่
นี่ถ้ามันไม่เปื่อยไม่ตำ
อืม ขี้เหล็กก็
ขัน ขัน
เอาที่รั้วบ้านนะคะ ที่ที่ปลูกเอาไว้นั่นแหละค่ะ อันนี้เรากำลัง กำลังรอให้เดือด เพราะว่ายายปรุงแล้วนะคะ
เดี๋ยวเราก็ใส่ใบไม้ใบ
อืม ใส่ใบอะไรอะแม่
ใบไม้โหระพา
โอ้ย
ก่อนแกงหมด
หืม
ที่ก่อนแกงหมด
แกงอะไรหมด
แกงขี้เล็ก
นะ
แกรอว่าแกงขี้เล็กยายวันนี้ทำไมขายดีเรา
อ๋อ แกงเกลี้ยงเลย
ทุกที ทุกทีไม่ ขายไม่ดี
ขายไม่ออก
แนมดา
เออ
ยายของน่ะแม่ไปให้มันตัดผมให้อันไม่สบายเนาะมันป่วย
อืม
แมวน่ะแหงแหงน่ะแม่ของ
จ้ะ
ยายเท้าเออแกแกงขี้เล็กมาไล่กันมาฝากฉันจักนิดนึง
อ๋อเขาอยากกินด่าเนี่ย
อยากกินแกน่ะแกแกงอร่อยไม่เคยได้กิน
อืม แน่
แต่แม่เกี่ยวข่าวตีไหนเนาะดำนากวะ
<laughs> เออ
แต่หลายปีแล้วมันก็ไม่ลืมยายเท้าเนี่ยแกแกงขี้เล็กอร่อย
อืม จ้ะ อืม
ที่ก่อนแน่เมื่อยเอา
แล้วแม่แกงใส่อะไรวันนั้น
กากหมู
อืม
กากหมู
อ๋อ แกงใส่กับหมู
ไม่ตับดาที่นี่หมูปองให้หมูมาชิ้นหนึ่ง หมูสามชั้น
อืม
เพราะห้องใส่ตั้งหลายอย่างว่ะ
อืม
เพราะว่าขายดี แข็งยาก
อยากกินใส่กากหมูแม่เนาะแต่กากหมูไม่มีอ่ะ มันก็ใส่น้ำตับนะคะ
นี่รถกับเขาเขาไม่มา
อืม
ไม่มาจังวัน
อืมไอแกงขี้เหล็กนะคะ
อันนั้นอะไรยังขาดไป
แล้วก็อันนี้แกงบอนของยายนะคะ เรากินไปแล้วเมื่อสักครู่นี้
บอนเป็นต้นนี่แหละเอามาเขียว
อืม ค่ะนี่เป็นแกงบอน
มันจืด
ก็ แกงขี้เหล็กเดี๋ยวรอเดือด
เดี๋ยวเดือดเดือดหายหืนยานางก่อนใช่ได้
อืม ใช้ได้แล้วนะ
นี่มันจะจ๋ามันก็จะจ๋ามันไม่มีก็
อืม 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 แค่นี้